ครับวันนี้แอดมินโอปอนะครับกับคอลัมน์รู้ก่อนใครนะครับกับชุดของ V-td ศูนย์หก เนอะกับนารุคามินะครับกับของ Naoki นะครับ ก็ในชุดนี้นะก็เป็นชุดเริ่มต้นราคาหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทเนอะเป็นนารุคามินะครับก็มีการ์ดสุ่มหลังกล่องเนอะใน clan นารุคามินะครับก็จะใช้ Imaginary Gift Excel นะครับนารุคามินี่ก็เป็นเป็นครั้งแรกเนอะที่ออกมาใน clan นี้เนอะใครเป็นสาวกของมังกรสายฟ้าฟาดนะครับกับนารุคามิก็ซื้อกล่องละหนึ่งร้อยสามสิบห้าก็เล่นได้เลยเนอะ ก็เป็นเริ่มต้นนารุคามิหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะครับในหนึ่งกล่องก็จะเล่นได้เลยเนอะมีความสามารถในการบายการ์ดคู่แข่งเนอะบายคืออะไรบายก็คือการ์ดเอาไปซ่อนเนอะอ่ะอธิบายแค่นี้แล้วกันเนอะซ่อนแล้วกลับได้หรือว่ากลับไม่ได้หรือว่าซ่อนแล้วคว่ำหรือว่าซ่อนแล้วหงายอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่เนอะก็คือซ่อนแล้วก็ไม่เอาไป ไปเล่นตามปกติแล้วกันเนอะอ่ะแล้วก็ทำให้คู่แข่งหายไปจากเกมเนอะซึ่งโหดร้ายกว่าการ retire พอสมควรเนอะแล้วก็บวก power ได้ตามจำนวนช่องว่างในแถวหน้าของคู่แข่งอีกด้วย และตัวเกรดสามใบหลักอย่าง Great Composer นั้นสามารถยืนหนาได้ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน ใน turn คู่แข่ง มีผลทั้งช่อง van และช่อง rear และเป็นตัวโจมตี ก็ดีหรือเอามายืนแข็งแกร่งก็ดีนะครับนะว่าเก่งมากกล่องนี้เป็นพื้นฐานสำหรับการต่อยอดที่จะมีของเสริมในชุดของ V-td ศูนย์สาม ในอนาคตได้อีกต่อไปเนอะ อ่ะอันนี้ก็เป็นจำนวนการ์ดนะครับก็มี Gate Composer ให้อยู่สองใบเนอะถ้าอยากจะครบก็ซื้อสองกล่องนะครับแล้วก็มี เป็น Gate Composer เนอะอยู่ในกล่องที่เป็นหลังกล่อง Full Art นะสุ่มแบบได้อีกใบหนึ่งด้วยเนอะ โอเคก็มี Gate Composer เนอะเป็น Full Art เนอะแล้วก็ มีเกรดสอง สองใบเนอะแล้วก็มี Excel เนอะ อ่ามาดูความสามารถการ์ดกันเลยดีกว่านะครับ โอเคอ่ะ Gate Composer Dragon นะครับเมื่อเริ่มต้น Battle Phase ของคุณนะครับ unit นี้ได้บวก Power สามพัน ตาม rear guard แถวหน้าของคู่แข่งที่ว่างอยู่จนจบ turn นะถ้าเป็น turn ถ้าเป็น turn ของคุณเนอะจะได้บวก ห้าพัน แทน สามพัน เนอะถ้าฝ่ายตรงข้าม มีอยู่ตัวเดียวเดียวๆจะได้บวกถึง หมื่นหกหมื่น บวก หกพัน เนอะบวก หกพัน ก็เป็น หมื่น หมื่นแปด ใช่ไหมตามแถวหน้าที่ว่างอยู่จนจบ turn เนอะถ้ายิ่งเป็น deck Accel เนี่ยมีแถวหน้าอยู่หลายๆช่องแล้วเขาไม่ลงให้หมดเนี่ยก็จะได้บวก power เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ใช้ได้ทั้ง vanguard และช่อง rear guard เลยนะอ่า ต่อไปครับ Duress Crave Dragon นะครับเมื่อลงสนามเลือก rear guard ของคู่แข่งไม่เกินหนึ่งใบเคลื่อนย้าย unit นั้นไปยัง rear guard อื่นที่อยู่แนวตั้ง คู่แข่งหนึ่งใบเคลื่อนย้าย unit นั้นไปยังแนวตั้งนะที่ไม่มี unit นี้อยู่ ที่ไม่มี unit นั้น และไม่มี unit อยู่นะอ่ะก็เอาบนลงล่างเอาล่างขึ้นบนได้นะและ unit นี้บวก power ห้าพันนะนี่เริ่มต้น battle phase นะถ้าเกิดมีการยิงใน main phase ก่อนก็จะได้ power บวกนะต่อไปครับ Thunderstorm Dragoon นะครับเป็น power เก้าพัน นะโดน drop พลังมาหน่อยแต่ได้ความสามารถเพิ่มครับถ้าแถวหน้าของคู่แข่งมี rear guard หนึ่งใบหรือต่ำกว่าจะได้บวก power ห้าพัน Leg Nestless Dragon นะครับเมื่อลงสนามจ่ายหนึ่ง Counter Blast นะครับ bind rear guard แถวหน้าของคู่แข่งหนึ่งใบครับลงในช่อง van หรือช่อง rear ก็ได้นะและเมื่อ unit นี้โจมตี vanguard นะครับแถวหน้าของคู่แข่งมีหนึ่งใบหรือต่ำกว่าจะได้บวก power สามพัน จนจบการต่อสู้ต่อไปครับ Excess Street Dragon นะครับจ่ายหนึ่ง Counter Blast กับจ่ายหนึ่ง Soul Blast เมื่อลงในช่อง rear guard นะครับ bind rear guard แถวหน้าคู่แข่งหนึ่งใบนะครับถ้าเกิด bind ได้นะจะได้บวก power อีก หมื่น นะอันนี้ออกมาเป็นแบบฟอยล์สุ่มหลังกล่องเหมือนกันนะนะครับ Red River Dragoon ครับเป็นเกรดหนึ่งครับปรับ power เก้าพัน นะโล่งๆไม่มีค่าชิลด้วยครับ Photon Bomber Wyvern ครับกับเกรดหนึ่งเนอะจ่ายสอง Counter Blast ครับ unit นี้ได้บวก power ห้าพัน จนจบ turn นะครับถ้าแถวหน้าของคู่แข่งมี rear guard หนึ่งใบหรือต่ำกว่าจะได้บวก หมื่น แทนครับแล้วก็ลิซาโซเยอร์ลิกินะครับมีชิว หมื่น ครับกับเกรดหนึ่งนะเมื่อลงสนามจ่ายหนึ่ง Soul Blast ครับ unit นี้ได้บวก สามพัน จนจบ turn นะครับคุณสามารถสลับตำแหน่ง rear guard ทั้งหมดของคู่แข่งระหว่างแถวหน้าและแถวหลังได้เนะทั้งหมดจะเคลื่อนย้ายพร้อมกันเนะแถวกลางจะไม่เคลื่อนย้ายเนะอ่าอันนี้อธิบายไว้ชัดเจนนะก็เคลื่อนย้ายพร้อมกันหมดเนะ rear guard ทั้งหมดแถวหน้าและแถวหลังก็คือถ้าเกิดใครอยู่แถวหลังก็ขึ้นมาข้างหน้าหมดเลยนะถ้าเกิดอยู่ข้างหน้าก็ลงไปข้างหลังหมดทำให้เราสามารถตีตัวที่ขัดใจของเราได้นะครับ ลิซ่าโซเยอร์โฮโอครับเป็นพิทักษ์นะครับเกรดหนึ่งสามารถป้องกันพลังเยอะๆได้โดยแค่ทิ้งการ์ดหนึ่งใบในมือครับสปาร์คคิดดากูนครับกับตัวเริ่มนะเมื่อไร้ทัพจะได้จั่วหนึ่งใบแล้วก็ Yellow Gem Carbuncle ครับกับ Critical นะ ที ดี ศูนย์หก นะโอดากอนเมจครับเป็น draw trigger ภูตน้อยแห่งสายลมฮายาเตะนะครับอันนี้เป็น front trigger ครับแล้วก็ Eraser หนอนพิษโอเซโอโบครับกับ heal trigger นะก็อันนี้ก็เคยออกมาในชุดของ trigger ไปแล้วเนอะถ้าใครอยากจะได้ฟอยล์เนอะก็มี heal กับมี critical เนี่ยก็ไปซื้อกันได้นะในเว็บมีลงฟอยล์เหมือนกันนะครับแล้วก็มี Excel เนอะเป็นรูปนะเป็นรูปของ เกสคอมโพเซอร์ดากอนเนอะก็ตัว เกรดสามเนอะก็เป็นตัวที่เอาไว้ ได้ power เนอะ เป็นการกดดันให้ฝ่ายตรงข้าม ต้องป้องกันเนอะและขากันเนี่ยถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเขาเล่นแค่ตัวเดียวนี่ได้ power เยอะมากเลยนะแต่ถ้าเกิดเขาเล่นสามตัวก็ ก็แปลว่าเขาเตรียมใจที่จะถูกยิงนะครับเตรียมใจที่จะถูกยิงเนะกับการเล่นของนารุคามิเนะก็หนึ่งกล่องครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะครับถ้า สามารถไปกดซื้อได้ในเว็บ VG card shop ได้เลยเนอะ ตัวเกรดสามไม่ได้ไม่ได้เป็นการยิงเท่าไหร่เนอะการยิงคือมาจากเกรดสองเป็นส่วนใหญ่เลยแล้วเกรดหนึ่งก็จะเป็นการย้ายเนอะเกรดสามนี่เอาไว้เป็นตัว power เนอะอยู่ rear guard จะค่อนข้างเก่งนะครับแล้วก็รอของเสริมในชุดของ V-td06 เนอะก็ V-td06 ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดรับ pre-order นะตอนนี้รับแค่ชุดของ ที ดี ศูนย์ ห้า กับ ที ดี ศูนย์ หก นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ไว้ติดตามดูกันได้วันนี้แอดมินโอปอกับ ชุดรู้ก่อนใคร V-td06 นะนารุคามิวันนี้สวัสดีครับ